เรื่องจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนขายครับ
อืม
เอาเรื่องจริงๆเลยนะ
แต่ข่าวที่ออกมา
ข่าวที่ออกมาว่าผมพยายามจำหน่ายเนี่ยไม่ใช่เลยครับเขาจับเสร็จปุ๊บเขาก็เขียนสำนวนพอเขียนสำนวนสำนวนสำนวนหาว่าผมเนี่ย เป็นผู้จำหน่ายผมก็อ่านสำนวนผมก็ไม่เซ็น
อ่าเราบอกว่าอะไรครับ
ผมบอกผมไม่เซ็นน่ะมันไม่ใช่อ่ะพี่เขาพูดในทำนองว่า มึงไม่เซ็นกูก็เรียกนักข่าวยังไงมึงก็ต้องโดน
แล้วไงต่อครับเรา
กลัวไงฮะกลัวเรื่องจะถึงบ้าน ถูกไหมฮะ ไม่อยากให้มีปัญหา
อ่า
คิดว่าจะจบ
ครับ
พอเซ็นปุ๊บ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ฮะ
อ่า
เซ็นปุ๊บก็ข่าวได้ออกมาผมสารภาพผมยินยอมผมอะไรทุกอย่าง
ครับ
เนี่ยที่ผมเจ็บผมเจ็บตรงนี้ฮะ ยอมรับครับเสพเพราะเสพมันเลิกได้อยู่แล้วเพราะขายมันโอ้โหมันยิ่งใหญ่เกินไปครับผมถ้าเกิดผมขายนะครับผมไม่มีตังค์ไปยืมเพื่อนอย่างเงี้ยห้าร้อยพันหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่ง
ครับ
อย่างนี้คนทั้งประเทศเขาจะคิดผมว่าผมมาขายยา ถูกไหมครับ
ครับ
ผมไม่ได้ขายยานะครับ
หลังจากที่เมื่อวันเสาร์ตำรวจนำตัวไปฝากขังต่อศาลและไม่ได้คัดค้านการประกันตัว ศาลก็ให้ประกันตัวนะฮะหลักทรัพย์มูลค่า สี่แสนห้าหมื่น โดยที่ ศาลเห็นว่าเจ้าตัวปฏิเสธ และก็รวมถึงของกลางจำนวนไม่มากและไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีก็ให้ประกันตัวออกมา วันนั้นไม่ได้พูดอะไรกับนักข่าวที่ไปดักรออยู่นะฮะ แต่ล่าสุด แม็กก้าเนี่ยก็บอกนะฮะ โดยบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าวันที่โดนจับกำลังจะเตรียมขึ้นร้องเพลงที่ผับแห่งหนึ่ง
มีรุ่นน้องที่รู้จักโทรศัพท์เข้ามาจะสั่งซื้อยาไอซ์แล้วก็บอกว่าจะโอนเงินเข้ามาให้โดยยังไม่ได้บอกปริมาณยาที่ต้องการโทรเข้ามาแล้วก็วางสายไปซึ่งทางคุณแม็กก้าเนี่ยบอกว่าตอนที่โทรมาก็บอกกลับไปแล้วว่ายังไม่รับปากนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะหายาได้หรือเปล่าผ่านไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งรุ่นน้องคนนี้ก็โทรกลับมาอีกถามว่าได้ของหรือยังคุณแม็กก้าบอกว่าก็เลยบอกกลับไปอีกครั้งว่าเดี๋ยวจะโอนเงินคืนเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ยังติดต่อคนขายไม่ได้รุ่นน้องก็บอกไม่เป็นไรจะรอแล้วก็วางสายไป ถัดมาประมาณสักเที่ยงคืนทางคนที่คุณแม็กก้าติดต่อไปขอซื้อยาเนี่ยก็โทรกลับมาแล้วก็บอกคุณแม็กก้าว่าเพิ่งตื่นคุณแม็กก้าก็เลยถามไปว่ามีคนสั่งของพอจะมีไหมทางคนขายก็บอกว่ามีให้มารับที่คอนโดหลังจากนั้นประมาณสักสองชั่วโมงทางคนขายก็โทรศัพท์กลับมาหาคุณแม็กก้าแล้วก็บอกว่าจะรีบออกไปธุระข้างนอกเดี๋ยวจะแปะยาเอาไว้ให้ที่บริเวณลิฟต์ของคอนโดคุณแม็กก้าบอกยังไม่ได้คุยถึงเรื่องปริมาณยาที่จะสั่งซื้อแล้วก็ยังไม่ได้ตกลงกันเรื่องของราคาเลยจากนั้นไม่นานคุณแม็กก้าก็ออกไปรับยาตามสถานที่ที่ระบุไว้
ลงว่าของไทยรัฐ พาดหัวเหรอ
รับมาเสร็จก็กลับมาที่ห้องพักของตัวเองย่านรัชดาภิเษกตำรวจก็มาเคาะห้องเพื่อจับกลุ่มจากนั้นก็พาตัวคุณแม็กก้าไปที่โรงพักห้วยขวางทำสำนวนระหว่างนี้เนี่ยคุณแม็กก้าอ้างว่าตำรวจทำสำนวนมาให้คุณแม็กก้าเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแต่ตัวคุณแม็กก้าเนี่ยไม่ยอมเซ็นเพราะเห็นว่ามันไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่ระบุเอาไว้ว่าตัวคุณแม็กก้าเนี่ยมียาไอซ์เอาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและพยายามจะจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือคุณแม็กก้าเนี่ยยอมรับว่าตัวเองเสพยาจริงแต่ไม่ได้ติดถึงขั้นงอมแงมและก็ไม่ได้เป็นคนขายยา
เนื้อในเป็นอะไรบ้าง
โดนสิบจีครับอย่างนั้นอันนั้นอันนั้นจำได้
อ้างว่าตำรวจเนี่ยขู่ให้เซ็นรับทราบสำนวนถ้าไม่เซ็นจะไปบอกนักข่าว
ไอ้สิบจีแต่คน
ก็ไม่อยากจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตกลัวที่บ้านจะรู้ด้วยก็เลยเซ็นชื่อรับทราบสำนวนไปที่สุดนักข่าวก็ยังมาอยู่
ไอ้คนแรก ไอ้นิ้วไอ้นิ้วขวด มาหา
หลังจากนั้นพอเข้าไปอยู่ในห้องขังก็ทราบว่าทั้งคนที่โทรมาขอซื้อในตอนแรกและคนที่ขายยาให้ทั้งหมดโดนจับมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่รุ่นน้องอีกคนเนี่ย รุ่นน้องอีกคนอ่ะมันโทร กับไอ้คนไอ้คนที่ผมจะไปเอายามันน่ะ เนี่ยมันกันแต่นี้
เลยตั้งข้อสงสัยอยู่สองประการคือข้อแรกทำไมคนสั่งซื้อรีบโอนเงินมาให้
ไอ้นี่มันเจอ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันไลน์คุยกันแต่ไอ้เนี่ยเอางานแต่นี่ก็เลยโดน
ทั้งๆที่ยังไม่ได้ตกลงเรื่องราคากันเลย
โดนคู่กันแล้วทีนี้
ข้อสองคนขายทำไมถึงเตรียมของเอาไว้ให้พอดี
ผม
หรือว่าใกล้เคียงกับจำนวนเงินที่คนซื้อเนี่ยสั่งมาทั้งๆที่ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะสั่งปริมาณยาเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่
ก็เขาล่อซื้อไงฮะ
พยาน
ก็คือให้คนซื้อว่าเคยซื้อจากใครแล้วก็ติดต่อแล้วโอนเงินใช่ไหมฮะ
<laughs> อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกทางหนึ่งคนขาย ที่ขายให้คุณแม่ก้าอีกทีหนึ่งแต่ยาไอซ์เนี่ยมัน สองจุดสอง กรัม
ค่ะ
นะคือเจ้าตัวตั้งข้อสังเกตแต่ว่าก็เขาล่อซื้อไงฮะ
อืม
โดยเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ขายนะฮะปกติ
บอกด้วย บอกว่าถ้าเป็นคนขายยาคงไม่ต้องมานั่งของานคนอื่นทำแบบนี้ ไม่ต้องมานั่งติดหนี้ค่างวดรถสี่ห้าเดือน ไม่ต้องไปยืมเงินชาวบ้านมาใช้ทีละห้าร้อยทีละพันหนึ่งเลยอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรม
นี่ฮะแต่สารวัตรเจ้าของคดีนะฮะกฤษพลเพชรสดศิลป์โรงพักห้วยขวางยืนยันนะฮะว่าทุกอย่างเป็นไปตามสำนวนที่ส่งไปที่ศาลตามความเป็นจริง ก่อนจะล่อซื้อเนี่ยให้สายลับตามมาเป็นปีแล้ว
ก็พบว่ามีพฤติการแบบนี้หลายครั้งยืนยันว่าหลักฐานทุกอย่างชัดเจนค่ะก็นัดตัวคุณแม็กก้าไปไต่สวนอีกครั้งวันที่สิบพฤษภาคมนะคะ
อ่ะก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะฮะตำรวจก็ยืนยันหลักฐาน